เคครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นเป็นมีหลายคนถามเข้ามาครับก็คือเกม Attack on Titan นะครับก็อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ แต่ว่าผมเปิดดูแล้วมันเจอในตัว 2DS ที่ผมมีพอดีนะครับ ก่อนที่จะลงขายก็จะได้ทดสอบว่าตัวเกมมันเล่นได้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองเล่นเกมนี้ดูครับ ก็เดี๋ยวเข้าเกมเลยครับเป็นน่าจะเป็นเกมนี้แหละ Attack on Titan นะครับก็ นี่ครับก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวลองเข้าเกมดูว่ามันจะ เล่นได้ไหมเพราะวันนี้ผมไม่เคยลองเล่นนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเล่นแล้วก็ดูไปด้วยกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 2DS นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ภาพ 2D นะครับ ถ้าเป็น 3DS ก็จะเป็นภาพ 3D ตามชื่อรุ่นเลย เดี๋ยวลองเข้าเกมแล้วก็ดูพร้อมกันนะครับ ส่วน เรื่องว่าเป็นรุ่นไหนภาคไหนนี่ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เข้ามามันก็จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ มี Story มี World แล้วก็มี Extra นะ เดี๋ยวจะลองเข้าที่โหมด Story ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง มีซีซั่น2ซีซั่น1นะครับ แล้วก็มีอะไรล็อกไว้ ลองเข้าซีซั่น1ดูแล้วกันนะครับ
今から100年以上前、人類は巨人の出現により絶滅の危機を迎えた。
อันนี้น่าจะเป็น save ไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูว่ามันเป็นยังไงต่อ ตัวเกมค่อนข้างลื่นไหลนะครับ เข้าเกมก็สะดวกดี เดี๋ยว test ให้ดูสั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ โอ้ เล่นยังไงครับเนี่ย
これが成長の証。
โอเคนะครับก็ test ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเล่นได้นะแต่ว่า ไอตัวเกมเนี่ยมันเล่นยังไงไม่เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ โอเคนะครับ นี่ครับภาพก็ค่อนข้าง ใช้ได้นะครับ แต่ว่าการเล่นเกมอะไรเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเล่นยังไง นะครับ ก็ เอามา test ให้ดูเฉยๆนะว่าบน 2DS ก็มีเกม Attack on Titan เหมือนกันนะครับ ส่วนภาคไหนอะไรยังไงก็ สังเกตเอาดูแล้วกันนะครับตามนี้เลย ก็ที่ผมเห็นมันก็จะมีเกมนี้ใน PS Vita นะครับ แล้วก็มีเป็น เครื่อง Play นะครับ ประมาณนั้น นี่ครับแล้วก็จะมีบน 2DS ที่ผมเอามา test ให้ดู แต่ว่าเล่นยังไงอะไรยังไงก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มันให้เราตีว่าให้เราทำอะไรครับ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์ได้ครับ โอเคเหมือน มีเพื่อนเราอยู่ข้างล่างด้วย เหมือนมีน้องคนหนึ่งนะครับ ถามเข้ามาในเพจว่า บน 3DS หรือว่า 2DS เนี่ยมีเกมนี้ไหมนะครับ ก็มาทดสอบให้ดูว่า มันมีเกมนี้อยู่นะครับ ก็ ถ้าสนใจที่เอาเครื่องนี้ไปเล่น Attack on Titan ก็ มีนะครับ มีเหมือนกัน แต่ว่าภาคไหนอะไรเงี้ยนะไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ การใช้งานการเล่นเกมมันก็ลื่นไหลดีครับ บนเครื่อง 2DS ตัวนี้ ครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสั้นๆนะครับ เอามา test ให้ดูเหมือนกัน เอามา test ให้ดูเฉยๆนะครับว่า เกมนี้บนเครื่อง 2DS มันมีอยู่นะครับ ก็ ใครที่สนใจก็รอลงขายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นเกม Attack on Titan 2 นะครับ เอามาให้ดูนะครับว่ามันมีบน 2DS นะครับโอเคครับ ก็สวัสดีครับ